สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาท วันศุกร์แบบนี้ฮะ มีเกม Friday Night ของพรีเมียร์ลีกลงสนามครับ เชลซีจะเปิดบ้านพบกับทางลูตันนะครับ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังทัศนะความพร้อมของทั้งสองทีม ก็ฝากเพื่อนๆด้วยครับ ใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติม หรือว่ารับทัศนะคู่อื่นนอกจากคู่นี้นะครับ สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่แอดตูนสามสามนะครับอ่ะไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยฮะฝั่งของเชลซีตัวเจ็บเพียบเลยครับ ล่าสุดคานิชูเอเมกาก็พัก หก สัปดาห์นะครับ ขณะที่เอ็นคุนคูโฟฟาน่าผู้นี้ก็ยังเจ็บนะฮะ รวมไปถึงทางฝั่งของอามาโดโบรยาเบอร์โดบาเดชิล แล้วก็รีสเจมเชลซีนี่มีผู้เล่นเจ็บถึง เก้า คนนะครับ แต่ก็ยังมี squad ที่พอให้พอชจัดได้ แนวรุกก็น่าจะเป็นคอนอร์กาลาเกอร์นะครับ เล่นกับราฮีมสเตอร์ลิงแล้วก็นิโคลัสแจ็กสัน กลางก็น่าจะเป็นคิวของมอยเซสไคเซโดแล้วครับ ได้ลงเล่นกับเอนโซเฟอร์นันเดส แล้วก็เกมรับเป็นหลังสามเหมือนเดิมครับ ดีซาซี่นะฮะซิวา แล้วก็เลวายโควิลครับ ส่วนทางฝั่งของลูตันครับกุนซือโรเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดส์ครับ ก็พึ่งพ่ายกับไบรตันมา หนึ่งต่อสี่ นะฮะ สภาพทีมนะฮะ ไม่มีทางจอร์แดนคลาร์กริสเบิร์กนะครับดานิเอลพอตนะฮะกาเบรียลโอโซนะครับ ที่เหลือเนี่ยตัวหลักอย่างมาวรัสนาคัมบ้านะฮะอิลิจาอาเดบาโยคาร์ตันมอริส กลางก็ตาฮิชชองอดีตนักเตะแมนยูพวกนี้ก็พร้อมลงเล่นหมดนะครับ คู่นี้ก่อนเริ่มเนี่ยทางฝั่งเชลซีต้องยิงสองนะครับ ก็หลายคนอาจจะมองว่าลูตันเนี่ยเป็นทีมที่โอ้เป็นน้องใหม่ แล้วก็ศักยภาพดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ มีโอกาสจะตกชั้นสูง แต่ว่าผมมองอีกมุมนึงที่เชลซีก็ดูไม่ค่อยลงตัวนะฮะ เกมรุกก็อาจจะยังกระท่อนกระแท่น ขณะที่ฝั่งทีมเยือนคงจะมารับเต็มตัวแน่ ผมเชื่อว่าเชลซีเนี่ยน่าจะชนะลูตันได้ครับ แต่ดูแล้วน่าจะยิงแค่ประตูเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นมองไปที่ฝั่งของลูตันดีกว่าครับ น่าจะพอยันเชลซีได้ ถึงแพ้ก็แพ้แค่ประตูเดียวนะครับ อ่ะ ก็ฝากด้วยนะฮะ ใครที่เข้ามารับฟังทัศนะ แล้วชื่นชอบอยากจะพูดคุยคู่อื่นเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ ที่แอดตูนสามสามครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เจอใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ